รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คนดีสร้างโดยครูที่ดี ให้มีชีวิตอย่างทุกวัน แต่งเติมเส้นทางความฝัน มอบรักผูกพันเรื่อยไป แม้การเวลาเปลี่ยนผัน กี่วันเดือนปียังไม่คลาย ปลูกฝังสั่งสอนให้มีวันนี้ได้ สุดท้ายขอบคุณด้วยรักคุณครู ทัชยะ
พรรษาเนี้ยเป็นพรรษาที่สามสิบ ก็ตอนนี้ประมาณเจ็ดปีแล้วของการทำคลิปมาประมาณ สี่พัน กว่าคลิปเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ในช่วงเจ็ดปี พระอาจารย์รู้สึกว่า คนเขามีอินเทอร์เน็ตน้อยงั้นเราทำเป็นธรรมะสั้นๆแล้วกันเราย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วพยายามทำให้ เขาฟังง่ายขึ้นแล้ว ก็จะทำให้รู้สึกว่า คนได้รับประโยชน์ในเวลาที่รวดเร็วในคลิปสั้นๆ ไปเห็นโยมผู้หญิงคนหนึ่งปกติเขาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มาฟังเทศน์ก็จะนั่งพนมมือแต่มือหนึ่งเขาถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งเขาไหว้พระแล้วเขาก็เขี่ยโทรศัพท์ไปด้วยทั้งๆที่เราก็นั่งบรรยายธรรมอยู่ข้างหน้าเขานะ นะเขายังไม่มองหน้าเราเลยอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่า มันคงถึงเวลาแล้วมั้งก็ในเมื่อเรานั่งอยู่ต่อหน้าเขายังไม่มองหน้าพระแล้วเนี่ยเขามองโทรศัพท์ งั้นเราก็น่าจะเข้าไปอยู่ในจอนั่นแหละ ต้องคลิปนี้เลยคลิปที่พระอาจารย์กวาดไม้กวาดยาวๆอ่ะ <laughs> เป็นไม้กวาดยาว นะที่พระอาจารย์กวาดแล้ว พระอาจารย์ก็กวาดอย่างนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะนะอาตมากวาดซะจนกล้ามเนื้อจำวงสวิงได้ นะแล้วก็พูดถึงว่าคนบางคนเนี่ย ความคิดของเขาเนี่ยมันสวิงไปในทางที่ทำยังไงวันนี้เราจะใช้ปากนินทาใครวันนี้เราจะเหน็บแนมใครเราจะกันแนะกันแหนใครเราจะเบียดเบียนใครด้วยคำพูดคำจาจนเขารู้สึกว่า วงสวิงทางความคิดในการใช้คำพูดของเขาเนี่ย มันกลายเป็นวงสวิงที่อยู่ในอกุศลหมดเลยทั้งวันเพราะแล้วก็เขาก็ทำจนช่ำชองฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายที่อาตมากวาดใบไม้ให้ดูก็เพื่อประกอบเป็นธรรมะว่า ถ้าจิตเรามันสวิงอยู่ในอกุศลมันก็จะซ้ำๆอยู่แบบนี้ งั้นออกจากวงจรนี้กันดีไหมเราให้จิตของเราเป็นวงสวิงในเรื่องของการคิดดีพูดดีทำดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นประโยชน์มากกว่าหรือเปล่า ธรรมะวันนี้กับการกวาดใบไม้ขอเจริญพร นะคลิปนั้นเป็นคลิปเหมือนกับเป็นคลิปแจ้งเกิดพระศักดาเหมือนกันนะ
เราทำไปเพราะว่าเราเกิดความเคยชินตามแรงของกล้ามเนื้อที่เขาจำได้เมื่อเรากวาดบ่อยๆเช่นเดียวกัน เมื่อการใช้ชีวิตเนี่ยบางทีบางอย่างที่ทำลงไปทำไปเพราะความเคยชินพูดคำบางคำจนเคยชินจนไม่รู้สึกเกรงใจคนที่เขาฟังเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาคือกรรมเมื่อเจตนาที่จะสวิงให้มันชั่วมันก็ชั่วสวิงให้ชอบก็ชอบเจริญพร
อาจารย์ว่าพันธุกรรมโดย ดี เอ็น เอ ทางความคิดของโยมพ่อกับโยมแม่ก็มีความสำคัญนะโยมพ่อเป็นคน ภาษาสมัยใหม่เขาเรียก entertain คนเก่ง โยมพ่ออยู่ตรงไหนโอ้ยจะต้องมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ทุกคนมีความสุขพอพูดถึงโยมพ่อ แล้ว นะครูทุกคนของพระอาจารย์ก็จะรู้เลยว่าพระศักดานี่คือถ้าจะพูดคือก็เหมือนจะเป็นตัวโจ๊กประจำห้องอยู่เหมือนกัน คือครูไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นบทบาทของเราในแบบซึมซึมเศร้าๆหรือว่าเป็นเด็กเก็บกดอะไรค่อนข้างสนุกสนาน ในสมัย อันนี้ต้องย้อนนะต้องย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆเลยว่า ครูที่สอนเราแต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นครูพระอาจารย์บอก ต้องให้คะแนนครูเป็นครูคุณภาพทุกคนเลยนะ สมัยเรียนกับอาจารย์ธนูตอนนั้นก็ อาจารย์ธนูก็ชอบมาแหย่ให้พระอาจารย์เล่าเรื่องนิทานเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนๆฟัง นี่อาจารย์ธนูเนี่ยถือว่าเป็นเป็นคนแรกๆในวัยเด็กของพระอาจารย์เลยที่คุณครู นะพยายามจุดประกายให้พระอาจารย์ทำให้พระอาจารย์ค้นพบตัวเองว่า เอ๊ะเราเป็นคนชอบพูดนะ แต่ต้องพูดให้เป็นสาระนะถ้าพูดแล้วไปยุยงให้คนแตกแยกกันอันนี้ไม่เอาไม่ชอบ
เราเรียนกันจนแบบเครียดแล้วอ่ะ ก็เลยลองลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำ ก็โดยการให้ออกมาร้องเพลง ก็ ลักษณะที่ว่าขอ อาสาเนาะ ก็ใครใครอยากจะมาแสดงการร้องเพลง หน้าห้องอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีพระอาจารย์เนี่ยเขาก็อาสา ที่จะออกมาร้องเพลง ซึ่งตอนนั้นก็ จำไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไรเนาะ แต่ก็เห็นแววเขาอะนะว่าอืม เสียงเขา เขาพอไปได้เนาะ ก็เลย บอกกับเขาว่าเออน่าจะใช้เสียงอะเนาะเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปอะ ในทางไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการพูดหรือการอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้เสียงอะก็จุดประกายให้เขาตั้งแต่วันนั้นมา
คืออาจารย์ธนูเป็นอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ม.ต้น คณิตศาสตร์ซึ่งเราก็รู้สึกว่าคณิตศาสตร์เป็นอะไรที่โอ้โหยากมากแต่อาจารย์เป็นคนที่สอนคณิตศาสตร์แล้วทำไมเข้าใจง่าย คุยภาษาเด็กรู้เรื่อง นะไม่ต้องใช้ศัพท์สูงจนเด็กไม่เข้าใจ แต่ต่อให้อาจารย์สอนง่ายขนาดนั้นนะพระอาจารย์ก็ยังเป็นเด็กหลังห้องอยู่ดีในเรื่องของคณิตศาสตร์ แต่ อาจารย์ธนูคงมองเห็นแววแหละว่า หลอดไฟจะไปเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นเนี่ยมันไม่ได้หลอดไฟมันต้องทำให้เป็นหลอดไฟ จะทำพื้นให้เป็นต้นเสาก็คงไม่ได้พื้นก็คงจะต้องทำให้มันเป็นพื้นที่ดีที่สุดจะไปเป็นเสาไม่ได้ งั้นพระศักดา ในวัยเด็ก อาจจะเรียนหนังสือไม่เก่งในเชิงวิชาการแต่ แต่เป็นคนที่ดูเหมือนมีวาทศิลป์ดี มีคำพูดคำจาที่พอพูดแล้วทำไมเพื่อนต้องฟังศักดาพูดอะไรประมาณเนี้ย อาจารย์ธนูคงเห็นแววแหละว่าเด็กคนนี้น่าจะต่อยอดด้านนี้ได้
ก็อยากให้ทำต่อไปอ่ะเพราะว่าพวกเด็กๆคือเท่าที่ผมสัมผัสมาพระนักเทศน์เนาะ ก็ส่วนใหญ่ไม่มีบุคลิกแบบนี้ ก็คือประเภท เทศไปเด็กก็ ไม่ชอบอ่ะเด็กหลับ เด็กไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพระอาจารย์ศักดาเนี่ยเด็กชอบ คือท่านมีเทคนิค ในการเทศ ทำให้คน ทุกรุ่นเนี่ยทุกอายุ ชอบ ชอบฟัง ชอบ ทุกอย่างอ่ะ ก็คือสนใจอ่ะ คือท่านมี มีเทคนิคเนาะ หลายๆอย่างเอาเข้ามาช่วยในการเทศ ทำให้คนคนฟังอ่ะ ชอบ
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มีไป ตัณหาหน่วงหนัก แหมถ้ามีสคริปต์นะพระอาจารย์จะพูดไม่ออกเลยพระอาจารย์ชอบ ชอบแบบประมาณว่าให้ ออกมาจากความรู้สึกจริงๆในช่วงนั้นน่ะดีกว่า ทุกคลิปก็เลยค่อนข้างจะออกมาจากแบบปฏิภาณในช่วงเวลานั้นๆเลย พระอาจารย์เจอต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะลองเป็นธรรมะสักตอน ก็ มีอุปกรณ์ในการตั้งกล้องแล้ว นี่ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน นะอาตมาเห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะ มีทั้ง ผลมีทั้งดอกมีทั้งใบมีทั้งกิ่งมีทั้งราก บางคนเนี่ยอธิษฐานใจว่าขอให้ผมได้ ผลของบุญด้วยเถิดขอให้ได้กุศลผลบุญด้วยเถิด แต่ปรากฏว่าเขาลืมนึกไปว่า กว่าผลจะออกได้ ก็จะต้องมีทั้งรากมีทั้งต้นมีทั้งกิ่งมีทั้งใบมีทั้งดอก จึงจะออกเป็นผล งั้นถ้าบางคนเนี่ยอธิษฐานใจขอให้ได้ผลบุญด้วยเถิดแต่เขาไม่ได้ดูแลรากบุญให้ดีเลยไม่ได้ดูแลต้นบุญกิ่งบุญใบบุญดอกบุญ แต่เขาอยากจะได้ผลบุญ โยมคิดว่าเขาจะได้ผลบุญไหม เขาคงไม่ได้ผลบุญเพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลในองค์ประกอบของบุญให้ครบครบ นะเขาอยากให้จิตของเขามีความสุข แต่เขาไม่ได้เคยนั่งสมาธิไม่สวดมนต์ไม่ไหว้พระไม่ให้ทาน ไม่ทำบุญในองค์ประกอบอื่นๆเลย ถ้าจะให้จิตสงบก็น่าจะยากไม่รักษาศีล แต่ว่า อยากจะได้บุญ นะอยากจะได้ปัญญาอยากได้สมาธิก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สร้างองค์ประกอบ ดังนั้นต้นไม้ต้นนี้ ก็คงเป็นเครื่องเตือนใจเราท่านทั้งหลายได้ว่า ทุกครั้งที่เราเห็นต้นไม้ ขอให้เราสร้าง รากสร้างต้นสร้างกิ่งสร้างใบสร้างดอกให้ดีแล้วเดี๋ยวผลจะออกมาดีเอง ธรรมะวันนี้ขอให้เราทุกท่านได้สร้าง ทุกองค์ประกอบของบุญให้สมบูรณ์และเดี๋ยวผลบุญ จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เราสร้างเหตุนั้นไว้เอง ขอเจริญพรธรรมะวันนี้หนึ่งคลิปที่พระอาจารย์ทำให้ดูเนี่ยนะพระอาจารย์ก็ มันก็คือใช้ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยว่า ในแต่ละวัน เนี่ยพอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็จะ นำไปตัดต่อก็คือตัดต่อในโทรศัพท์ ก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรนอกเหนือจากโทรศัพท์เครื่องเดียว คือจริงๆพระอาจารย์ก็บรรยายธรรมกับเด็กเนี่ยก่อนที่จะรู้จักกับพระครู สังฆรักษ์ทรงวุฒิมาก่อน แต่บังเอิญเหมือนกับท่านพระครูอ่ะ ท่านมาเห็น ท่านมาเห็นพระอาจารย์บรรยายธรรมกับเด็กที่อยู่โรงเรียนตามชนบทนะนะ ท่านก็คงเห็นแววแหละ แล้วท่านก็เลยนิมนต์เข้ามาโรงเรียนใหญ่ขึ้น แล้วก็กับหน่วยงานราชการที่ใหญ่ๆในตัวจังหวัด ถือว่าท่านเป็นเป็นการเปิดตลาดการบรรยายธรรมของพระอาจารย์ให้กว้างขึ้น ตอนนั้นเป็นงานของการอบรมนักเรียนโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ เป็นโรงเรียนใหญ่ลำดับที่สองของจังหวัดตราดนะนะ ซึ่งพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคย ไม่เคยบรรยายธรรมกับเด็กจำนวนเป็นถึงกับ สองพัน คน นะแต่ท่านพระครูสังฆรักษ์ทรงวุฒิท่านก็ นะท่านก็มาเป็นพระพี่เลี้ยงให้ ก็เหมือนกับเป็น commentator ในยุคนั้นนะ ท่านก็จะจดหมดเลยนะอ้าววันนี้พระศักดาพูดเอออ้าเยอะไปนะอ่าวันนี้ เนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันยืดเยื้อไปนะ นะวันนี้เวลาเดินขึ้นธรรมาสน์เนี่ยเดินตัวแข็งไปหน่อย เวลาจะนั่งคุกเข่าลงเนี่ยฝ่าเท้ามันหันไปทางโยมก็พยายามเฉียงเฉียงตัวเหมือนเหมือนจะเดินขึ้นธรรมาสน์ก็ต้องเดินเฉียงตัวให้ขึ้นเหมือนกับลิเกอ่ะพอขึ้นปั๊บก็สะบัดเท้าไปข้างหลังเพื่อไม่ให้ฝ่าเท้าไปชี้หน้าคน นะวันนี้ ควบกล้ำรอเรือรอลิงไม่ชัดเจนนะอะไรนะท่านก็ท่านก็จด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 แล้วก็ให้พระอาจารย์ไปแก้ไขตามนั้นตามนั้น ซึ่งท่านก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์โดยสายของความเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระคู่สวดโดยตรงไม่ใช่ แต่ท่านเป็นพระที่เห็นแววพระอาจารย์แล้วท่านก็เปิดโอกาสมากกว่า นะแล้วก็พยายามถ่ายทอดวิชาของท่าน อาจารย์จึงนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านแรกที่ ให้แสงสว่างด้านเรื่องของงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระอาจารย์
ศีลเป็นเบื้องต้นแห่งความดีทั้งปวง บัดนี้ท่านทั้งหลาย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเราเคยรักษาศีลห้ากันไว้ และบัดนี้เรากำลังกินบุญเก่า บุญเก่าก็ค่อยๆหมดไป ชีวิตไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง ตั้งใจมีศีล เพื่อความปลอดภัยทั้งชาตินี้และภพชาติเบื้องหน้าพร้อมกันดังนี้
คุณครูสุริรัตน์เนี่ยเป็นครูสอนตอนพระอาจารย์เรียนประถม นะลืมบอกไปพระอาจารย์เคยเรียนประถมด้วยนะเคยอายุเจ็ดขวบอยู่ปีหนึ่งสมัยก่อน นะแล้วก็ได้ปีเดียวเท่านั้นแหละ ครูสุริรัตน์เนี่ย พระอาจารย์ชอบคนที่ ยิ้มเก่งเป็นคนที่ไม่น่างอ อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวก็ได้ว่าครูสุริรัตน์เป็นคนที่ ไม่เคยตีพระอาจารย์ ไม่เคยบิดหยิกสะดือไม่เคยบิดก้นไม่เคยไม่เคยใช้ความรุนแรงคือ คือจะใช้การสอนด้วยเหตุด้วยผลตลอดเลย นะแล้วก็ใช้ ใช้การยิ้มอะครูเป็นคนยิ้มเก่งงั้นถ้าจะบอกว่าการแจ้งเกิดในเรื่องของอารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์ก็ต้องยกให้คุณครูสุริรัตน์เทียมเพื่อนนี่แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ในการควบคุมเด็กๆที่อยู่ในวัยแบบซนๆแบบเราเนี่ยแต่ว่าเขาเขาไม่เคยใช้ความรุนแรงอะไรกับเราเลย นะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจคุณครู
เด็กชายจุ๊บครูก็ชอบเรียกเพราะว่าเขาเป็นแบบ เด็กยิ้มเก่ง ยิ้มครูทักก็จะยิ้มครับอะไรอย่างเงี้ยทักกันก็สอนสอน เออเขาจะเป็นเด็กที่อืมไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง แต่เป็นเด็กเรียบร้อย แล้วก็ สนใจสนใจการเรียนแต่จะไม่ได้เป็นเด็กที่แบบว่าเปิดตัวหรือเป็นเด็กอะไรอย่างนี้เขาก็เงียบๆนิ่งๆของเขา ตามธรรมชาติ ถ้าสำหรับครูอ่ะ จิตวิทยาของครูอ่ะตัวครูอ่ะชอบคุยกับเด็ก คุยกับเด็กคุยทุกคน บางทีเจอกันก็ทัก เอ่อเดิน เดินไป เจอคนนี้ก็ทักเขาเล่นอยู่ก็ทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบางที เราสังเกตเด็กคนนี้เออทำไมเขาดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรก็จะแบบคุยคุยก็จะถามถามไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เหมือนกับสิ่งนี้อาจจะเป็นที่ทำให้นักเรียนน่ะแบบ ชอบคุยกับครู แล้วบางทีอ่ะก็จะเล่าอะไรอะไรถามอะไรอย่างเงี้ย เราถามอะไรเขาก็จะกล้าตอบ ถ้าเรายิ่งเสียงดัง ไปกับเขาดุเขา ธรรมชาติของเด็กอ่ะจะต้องกลัวแล้วก็ลนลานอ่ะก็กลับไปอะไรแบบ กลับไปกลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ หรือก็มีนอกเวลาบ้างที่เรียกเข้ามาส่วนตัว ถ้าเด็กที่เขากลุ่มที่เขาทำได้หมดเราก็ เออโอเคตรงนั้นใจนึกถึงทุกครั้งแล้วก็บางทีอ่ะก็ไม่ได้เข้าไปเม้นไม่ได้อะไรแต่ก็จะเปิดฟังตอนสองทุ่มบางวันก็จะกดแล้วก็ กราบสาธุแต่ไม่เคยไม่เคยห่าง ห่วง
เนาะถึงถึงจะอยู่ไกลกันเนาะแต่ว่าจริงๆในโลกโซเชียลเนี่ยมันเลยทำให้คนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่พระอาจารย์ได้มาจากคุณครูสุริรัตน์โดยตรงเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของ วุฒิภาวะทางอารมณ์ พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะโทสะจริตอยู่นะ เป็นคนค่อนข้างที่จะโกรธง่ายอยู่ แต่ถ้าพระอาจารย์ไม่ได้แจ้งเกิดจากความคิดของพฤติกรรมนิสัยของครูสุริรัตน์แล้วเนี่ย พระอาจารย์เชื่อว่าพระอาจารย์ไปหนักกว่านี้เยอะ สิ่งที่ได้จากครูสุริรัตน์โดยตรง วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่รู้ว่า ควรจะระงับยังไง แต่ก็อาจจะมีอารมณ์เสียหลุดไปบ้างอะไรบ้างแต่พระอาจารย์เชื่อว่า มันไม่มากมายจนจนเกิดการเสียกิริยาของสมณะหรือว่า ทำให้เสียสมณะสารูปต่างๆอันนี้คือได้มาแบบ ค่อนข้างจะเยอะ
ถึงแม้ว่า จะคุยกับท่าน เมื่อท่านเจอครูทุกครั้งที่ท่านไปที่ไหน แล้วครูไป ท่านจะต้องเห็นครูทุกครั้ง ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเห็นทุกครั้งแล้วก็ต้องมีเวลามาคุยกับครูอ่ะ ครูก็จะบอกว่าโอ้จากเด็กชายตัวเล็กๆที่บอกว่า ผมอยากเป็นครูครับครูแต่ว่าพ่อไม่มีเงินส่งผมเรียนหรอก อืมแต่มาวันนี้ครูภูมิใจมากๆเพราะว่าพระเนี่ยได้เป็นครูที่ดีกว่าครู อยากบอก เด็กชายศักดาในตอนนั้น ว่าครูสุริรัตน์ ภูมิใจถึงแม้ว่าในวันนั้น เขาจะบอกว่า เขาเป็นเด็กหลังห้องซึ่งแต่ครูยังมองเห็นเขาแต่วันนี้เขาไม่ใช่เด็กหลังห้องแล้ว เขาเป็น บุคคลที่มีค่ามากๆสำหรับสังคม ของเรา ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักของ บุคคลทั้งประเทศ แล้วครูเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศ เป็นทั่วโลกเพราะท่านได้ออกสื่อโซเชียลแล้วแล้วก็ท่านได้รับเชิญไปต่างประเทศก็บ่อยครั้งซึ่งสิ่งนี้ครูประทับใจ มากๆที่ เหมือนครูได้เคยสอนท่านเป็นคนหนึ่งที่ได้สอนท่าน
ในฐานะที่ ครูเป็นครูของท่าน ก็ภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้มาก แล้วก็อยากจะให้ทำทำดีต่อไป นะครับช่วยสังคมต่อไปเพราะว่าเด็ก ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ย ก็คอยท่านอยู่แล้วก็ศรัทธาท่านอยู่ ก็เด็กคนไหนที่ เขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่ว่า ท่านก็ได้ขัดเกลาเขาอะนะ ก็ให้คนเป็นคนดีของสังคมต่อไป นะช่วยขอให้ท่านช่วย ช่วยเป็น สร้างเด็กเนาะให้เป็นคนดีของชาติต่อไปอะนะอยากให้ทำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าที่ทำอยู่ ดีแล้ว จงทำดีขึ้นขึ้นต่อต่อไปด้วย
ถ้าจะขอบคุณคุณครูแต่ละท่านเนี่ยนะ คือเหมือนกับลูกโซ่ที่คล้องกัน นะครูท่านหนึ่งส่งมาต่อกับครูอีกท่านหนึ่งงั้นถ้าจะบอกว่าขอบคุณครูสุริรัตน์ก็คือ ในวัยของความเป็นเด็กเนี่ย เป็นวัยที่บอบบางมากเป็นเด็กที่เป็นพร้อมที่จะออกนอกลู่นอกทางได้ง่ายที่สุดด้วยความเป็นเด็กชนบทแบบเราๆแบบนี้สภาพแวดล้อมก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักหนา นะเราก็ได้จากคุณครูสุริรัตน์และคุณครูที่สอนประถมทุกๆท่านเนี่ย ในเรื่องของ วุฒิภาวะอารมณ์ และเมื่อวุฒิภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ มันไม่นอกลู่นอกทาง อาจารย์ธนูก็รับช่วงต่อในการที่เริ่มเห็นแล้วว่า เด็กคนนี้ พอได้นะเรื่องคำพูดคำจาเขาพอได้อยู่นะ นะ entertain คนได้นะ entertain เพื่อนได้นะ ความจำดีนะสมองดีนะจำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังได้สนุกดีนะ มันก็เกิดจากการที่ครูซุยและสอนมาเรื่องวุฒิภาวะอารมณ์มันจึงทำให้เรา นะรู้ว่าตอนนี้เราควรจะทำยังไง อาจารย์ธนูรับช่วงต่อก็คือเด็กคนนี้ไม่เก่งวิชาการวิชาการไปไม่ได้วิศวะไม่ได้หมอไม่ได้ อะไรไม่ได้เลยงั้น เขาก็ต้องเก่งในมุมของเขางั้นก็ เอาดีเรื่องปากแล้วกันเอาดีเรื่องคำพูดก็แล้วกัน นะครูก็ส่งต่อไป นะส่งต่อไปแล้วเมื่อมาบวชแล้ว พระครูสังฆรักษ์ทรงวุฒิก็มองเห็นแววว่าเออเด็กคนนี้ พระรูปนี้ทำไมพอพอจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพระศาสนาได้และทีนี้เมื่อทั้งสามท่านปั้นเราออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็มีส่วนผสมของครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายทั้งประถมทั้งมัธยมจนกระทั่งถึงฝ่ายของพระจนกระทั่ง เรารู้สึกว่า นะนี่คือส่วนผสมที่ลงตัว ที่สุด และประกอบกับการที่เราก็มีอุดมการณ์ของเราว่า นะเราจะพยายาม เป็นพระยังไงให้ได้ประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์ทั้งผู้อื่น นะร่วมร่วมกันไปอย่างไม่เสียหายด้วยประการทั้งปวง งานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ไม่ให้เสียว่างั้นเถอะ งานฝ่ายสงฆ์ก็ยังครบงาน โซเชียลเพื่อประโยชน์สังคมก็พอได้อย่างสม่ำเสมอ เราทำบุญในรูปแบบที่แตกต่างกันก็อย่าไปบอกว่าของเขาผิดหรือของเราถูก ทุกวันพระอาจารย์ยังมีความสุขกับการที่บอกกับตัวเองได้ว่า เราไม่มีรายรับใดๆกับการทำโซเชียล จุดประสงค์ของพระอาจารย์คืออยากจะทำเพื่อ ว่าเราจะยังสามารถทำกิจของสงฆ์ได้ครบ โดยที่งานของโซเชียลที่เราต้องทำคลิปทุกวันเช้ากับกลางคืนเนี่ยก็ไม่เสียไป สังคมจะยังได้รับประโยชน์จากเราอยู่เพื่อเป็นการเหมือนกับ ทำให้ข้าวน้ำของญาติโยมที่ได้ถวายเรามาเนี่ยมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะตอบแทนบุญคุณเขาได้บ้าง นะให้โยมได้รับประโยชน์ ด้วยการที่ไม่ต้องมาหาเราแต่ก็สามารถเปิดรับชมได้ในทุกที่ด้วยโทรศัพท์ของเขา ยังตอบโจทย์อยู่ยังตอบโจทย์และยังมีความสุขดีกับการทำคลิปธรรมะทุกวันทุกวัน
โยมบอกญาติพี่น้องกัน นะว่าได้เวลาสองทุ่มตรงแล้วนะ ในเพจของเราสองทุ่มตรง นะก็เหมือนกับ มีพระมาส่งเข้านอนก็แล้วกัน ในแต่ละวันแต่ละวัน นั้นธรรมะก็ยังเยียวยาความรู้สึกของคนที่ เจอปัญหาแล้วก็ผิดพลาด ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตได้มากมายจริงๆวันนี้พระอาจารย์นึกถึงคำนี้อยู่คำหนึ่งนะโยมที่โยมเขามาบอกว่า ฉันไม่ได้ผิดอะไรท่าน แล้วเขามาทิ้งฉันไปทำไม อ่าแล้วโยมกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ฉันก็คิดว่าจะไม่อยู่เหมือนกันฉันเชื่อว่าโยมไม่ได้ผิดอะไรที่เขาทิ้งโยมไป แต่ถามว่าลูกของโยมเขาผิดอะไร ที่โยมกำลังคิดจะทิ้งเขาไปตอนนี้ ถ้าจะบอกว่าครูในโลกของโซเชียลมีเดียที่ทำให้พระอาจารย์เผยแผ่ธรรมะ งั้นเมื่อโลกนี้ ยังมีสื่อสีดำยังมีสื่อสีเทา ออกสู่สายตาคนมากเท่าไหร่ สื่อสายขาวแบบธรรมะก็ยิ่งต้องออกให้มากเท่านั้นเพื่อให้มันเกิดความ balance เกิดความสมดุลในเรื่องของการปรับให้มันพอดีพอดีกันเราจะให้สื่อสีดำไม่มี คงไม่ได้เพราะคนสีดำเขาก็ยังต้องการทำสิ่งสีดำออกสื่อ งั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราอยู่กับฝ่ายธรรมะเราก็ยิ่งต้องทำสื่อสีขาวออกไป เพื่อให้มันเกิดการคานน้ำหนักให้สังคมนี้แน่นอนไม่มีทางที่จะเป็นสังคมสีขาวได้ แต่ก็อย่าให้เทาจนดำก็แล้วกัน งั้นครูที่สำคัญคือ ความบกพร่องของสังคมนี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราหยุดทำสื่อไม่ได้ ยังต้องทำทุกวัน